สวัสดีครับ วันนี้อากาศดีครับแดด มีแดดแบบนี้ลักษณะคือแดดแบบนี้ก็โอเคหน่อยครับมีลมพัดก็คือถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ จบรออีกหนึ่งลำนี้ครับเป็นตัวสีบอลตัว4ประตูนะครับตัวนี้ Highlander 4ประตูทุกคนจะมองว่าเฮ้ย Highlander มันเป็นแบบนี้เหรอมันเตี้ยแบบนี้เหรอไม่ครับ Highlander ลำนี้โหลดย้ายแหนบครับโหลดย้ายแหนบแล้วก็มีล้อมียางนะฮะช่วงล่างครับแล้วก็ ล้อลำนี้ก็จะเน้นเป็นล้อแท้ครับล้อแท้เลยครับการันตีโครงสร้างรับประกันโครงสร้าง5ปี สี10ปีนะครับของ เลนโซ่ครับตัวนี้ก็เป็นลายอมตะอยู่แล้วครับ D1SL ครับD1SL สเปคล้อตัว D1SL นี้น่าจะเป็น9ครึ่ง10ครึ่งนะครับทุกคนล้อหน้าก็จะ ออฟประมาณฝ่ามือนะเนี่ยประมาณฝ่ามือนะออฟหน้าแต่ว่าออฟหลังนี่คือสุดติ่งเลยนี่เลย ออฟหลังนี่ลึกมากครับนี่เลยลึกมาก ก็สเต็ปของล้อนะน่าจะเป็น9ครึ่ง10ครึ่งนะครับใส่ตัวสูงยังไงก็ไม่มีล้นเลย ไม่ล้นเลยครับพูดง่ายๆตัวเตี้ยก็จะไม่ล้นเท่าไหร่นะครับตัวยิ่งตัวสูงจะไม่ล้นเลยเพราะว่าตัวสูงมันจะมีโป่งนะครับจะมีโป่ง ลำนี้นะครับก็น้าทำไปก็ใช้สเปคยาง255 55 18ครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวยางเลนโซ่ไทยนะครับเลนโซ่จริงๆแล้วทุกคนยางผลิตในไทยนะครับนะอยากให้ใช้ยางผลิตในไทยครับเวลามันมีปัญหาหรือว่าโครงสร้างไม่ดีมันจะเคลมได้อย่างยางตัวนี้ก็จะรับประกันนะฮะ60 วัน60 วันนี่แตก บวมไปตำอะไรที่มันบาดแล้วใช้ไม่ได้คือ เปลี่ยนฟรีเลยครับอันนี้จะเปลี่ยนฟรีเลยนะรับประกัน6เดือนก่อนนะฮะและที่เหลืออื่นๆก็น่าจะรับประกันปกติครับ1ปีครับ ทรงลำนี้ หน้า2นิ้วหลัง4นิ้ว นี่เลยครับ หน้า2หลัง4ก็ทรงก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนไม่เตี้ยไปไม่สูงไปก็ทรงกำลังดีถามว่าถ้าเป็นยีราฟนี่คือทรงนี้ทำเยอะไหมเยอะสุดครับเยอะสุดเลย ลำนี้ก็มาจาก Isuzu Metro Isuzu Metro ออนไลน์ครับ Isuzu Metro ก็ลำนี้ก็มากับพี่ทรายครับพี่ทรายก็ ฝากให้นะ review ก็ขอบคุณ FC นะด้วยนะครับ ขอบคุณจริงเลยครับที่ไว้ใจทีมงานเมโทรที่ไว้ใจที่จะมาแต่งร้านนะครับ น้ามั่นใจว่าจบแน่นอนครับการันตีนะครับแบบนี้ครับก็ล้อดียางดีช่วงล่างดีรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับแบบนี้เลยก็ รอสีบอลนะ จริงๆแล้วทางเมโทรก็จะน่าจะมีโปรโมชั่นเยอะนะครับโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวอะไรเห็นว่าเมื่อวานนี้พี่ทรายมาอยู่คันหนึ่งครับเป็นตัวเตี้ยโปรโมชั่นพร้อมแต่งพร้อมโปรนะฮะ39,000แต่งที่ร้านน้าด้วยนะครับก็ ราคาเร้าใจมากเลย จริงๆตัวสูงก็มีนะ ตัวสูงก็มีโปรนะ ก็ทุกคนก็ทักไปที่ ทีมงานเมโทรได้นะครับ จะมีพี่เจี๊ยบพี่ทรายพี่หนุ่ยนะครับ ที่มาแต่งอยู่กับน้านะครับ น้าการันตีมั่นใจครับว่า ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนกับโลโก้ใหม่ นี่เลยครับ กับโลโก้ใหม่ก็ ฝากไปด้วยครับ ใครที่อยากหล่ออยากเฟี้ยวหรือว่า อยากแต่งสไตล์ไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวน้าจะจัดให้นะครับ กับ Isuzu Metro Online ฝากไว้ด้วยครับ